จะเตือนภัยกันหน่อยครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้มีปาร์ตี้โดยเฉพาะใครที่จะปิ้งย่างเนี่ย
อืม
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้เขานิยมกันนะ
ครับ
ค่ะ
คือใช้กันง่าย
อืม
แก๊สกระป๋อง
อ๋อ
อาสะดวกมาก
เอาแก๊สกระป๋องมาทำปิ้งย่าง
อา ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าระมัดระวังหน่อยมันอาจระเบิดได้ของพวกนี้เนี่ยมันเสื่อมง่ายนะฮะ
ค่ะ
ใช้ไปแล้วต้องตรวจสอบดูว่าคุณภาพมันยังดีหรือเปล่าถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับ
อืม
คุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบริเวณอ้าวนี่ฮะ
โอ้โฮ
เนี่ยฮะยังไม่ทันไรเลยครับ
ไฟลุกไปแล้ว
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยครับ นี่ที่บ้านพักหลังหนึ่งในตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่สมาชิกในบ้านกำลังตั้งวงกันทำเมนูเนื้อย่าง จู่ๆเนี่ย ไฟลุกขึ้นมาครับ
อุ้ย
ค่ะ
ที่แก๊สกระป๋องครับที่ใช้จุดเตาเนี่ยครับโอ้โหแตกตื่นเลยครับเคราะห์ดีที่มันไม่ระเบิดขึ้นมานะครับไฟลุกเท่านั้น
ครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าระหว่างที่น้องชายของสามีเนี่ยจุดไฟเตรียมจะย่างเนื้อโดยใช้แก๊สกระป๋องที่สามีเนี่ยใช้แก๊สกระป๋องเนี้ย ใช้ทำงานเลี่ยมพระอยู่ทุกวันครับ เอาแก๊สกระป๋องเนี้ยมาจุดเตา แต่จังหวะที่จุดไฟนั้นครับ จุดไฟปั๊บ โอ้โหไฟมันลุกท่วมแก๊สกระป๋องเลยครับ
อืม
น้องชายก็รีบสะบัดมือหนีทำให้กระป๋องแก๊สตกลงมาที่พื้นครับไม่หนำซ้ำ ยิ่งดับไฟยิ่งลุก
อืม
ดับยากด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
คือยิ่งดับยิ่งลุกยิ่งดับยิ่งลุกสุดท้ายสามีไปเอาดินเปียกๆเนี่ยมาดับไฟเนี่ยครับ
อ๋อ
จึงจะสามารถดับไฟนี้ได้ เจ้าของบ้านจึงต้องการนำเรื่องราวมาเผยแพร่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ครับในการใช้แก๊สกระป๋องประกอบอาหารนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแก๊สกระป๋องเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้เป็นเวลานานๆหรือใช้บ่อยๆใช้เป็นประจำมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความร้อนสะสม
ฮะ
อย่างเช่นที่บ้านนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าแก๊สกระป๋องนี้เขาใช้ทำงานใช้เลี่ยมพระ เขาใช้ทุกวัน
ครับ
แล้ววันนี้จะกินเนื้อย่าง
ค่ะ
ก็เลยไปเอาแก๊สกระป๋องนี้มาใช้
มาย่างหน่อย
เนี่ยฮะ เนี่ยครับคือจุดเสี่ยง
โอ้
มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นติดไฟ และที่สำคัญนี่ยังเคราะห์ดีอย่างที่บอกว่าไม่เกิดระเบิดขึ้นมานะครับ
ครับ
ถ้ามันไม่ติดไฟอย่างเดียวแล้วมันระเบิดขึ้นมาเนี่ย โอ้โหน่ากลัวครับนี่ฮะไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งที่จะใช้แก๊สบนโต๊ะอาหารแต่สามารถใช้ได้แบบชั่วครั้งชั่วคราวแต่อย่างไรก็ตามครับใครที่จะประกอบอาหารแล้วใช้แก๊สกระป๋องแบบนี้เนี่ยระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
ดูแลกันให้เป็นพิเศษหน่อย
อันตรายเนาะ
อันตรายนะ
จริงๆหลายคนเลือกไปใช้กระทะไฟฟ้ากันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับปิ้งย่างก็ใช้ไฟฟ้ากันได้นะครับก็อันตรายลดน้อยลงไปเยอะฮะ
ครับอ้าวจากแก๊สกระป๋องแล้วครับคุณผู้ชมครับขยับมาที่แก๊สถังกันบ้างครับแก๊สถังพาไปนี่ครับร้านหมูกระทะ ในพื้นที่ภาคอีสาน เจ้าของคลิปไปใช้บริการแล้วเขาบอกอึ้งเลยครับเพราะว่าไปเจอแบบนี้
อื้อฮือ
โอ้โห
โอ้โฮ
เรียงเป็นทิวแถว
ถังแก๊สปิกนิกเลยนะ
ทุกเตาทุกโต๊ะครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ พ่วงตรงกับถังแก๊สเลยครับรับประกันความอร่อยแบบไม่มีสะดุดร้อนเร็วไม่มีควันถ่าน มากวนใจ
โอ๊ยแต่มัน
อ๋อ
นี่ฮะ
ก็แอบกลัวเหมือนกันนะ
แต่น่ากลัวนะ
ถังแก๊สอยู่ข้างๆน่ะโอ
ถังแก๊สอยู่ข้างๆคือชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เนี่ยบ้างก็บอกว่านี่เป็นวิธีที่ถูกต้องปลอดภัยกว่าแก๊สกระป๋อง
้โอ้ตาย ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่บางคนก็อดห่วงไม่ได้ครับบอกว่ายังไงก็
อืม
ใช้เตาถ่านเนี่ย ดีที่สุด
อืม
เตาถ่านเนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ก็จริง
ห้า อืมอืมอืม
เออๆๆ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้ตามคลิปเนี่ยนะครับก็พบว่าอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคามครับเจ้าของร้านเปิดเผยว่าร้านหมูกระทะส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยหันมาใช้ถังแก๊สกันแล้วครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่ามีความปลอดภัยมากกว่าแก๊สกระป๋องและเตาถ่านและนับตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ถังแก๊ส
อืม
ก็ยังไม่เคยเกิดปัญหาไม่เคยมีอุบัติเหตุแก๊สรั่วไหลหรือไฟลุกไหม้แม้แต่ครั้งเดียวครับ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้แก๊สกระป๋อง
คือโอเคกว่าปลอดภัยกว่าแล้วถ้าสมมติว่ามีแก๊สรั่วออกมาในกรณีมีแก๊สรั่วเขาสามารถปิดวาล์วอะค่ะ ได้ทันแล้วมันก็จะเกิดแบบ ไม่ได้บานปลายอะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแก๊สกระป๋องถ้าระเบิดระเบิดเลยถ้าสมมติเป็นเตาถ่านใช่ไหมคะมันจะโดนสะเก็ดไฟบางทีลมพัดไปมันก็จะปลิวอาจจะติดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันติดไฟง่าย
อืม
อีกด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพอันนี้ก็ต้องตรวจเช็คกันอย่างที่ร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขายืนยันว่าพนักงานร้านเนี่ยเขาจะทำการตรวจเช็คสายแก๊สทุกวันนะฮะตรวจสอบดูว่าชำรุดเสียหายหรือไม่ถ้าหากว่าพบว่ามันผิดปกติเขาก็จะรีบแก้ไขทันที
อืม
ตรวจสอบไม่ยากด้วยเพราะว่าใช้น้ำสบู่นี่แหละครับในการลูบเอาที่สายถ้ามันมีฟองๆเนี่ยมันคือแก๊สรั่วถูกไหมฮะแล้วตอนนี้ใครใช้แก๊สกระป๋องในร้านหมูกระทะเนี่ยผิดกฎหมายแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแก๊สกระป๋องนี่หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ
ก็ดีนะคะหยิบมาเตือนภัยกันเพราะว่าเป็นเมนูที่บอกว่าหลายบ้านนิยมเอามาทำกินเองนะไม่ได้ไปที่ร้านนะ
ครับ แล้วเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ย เงินเดือนออกสิ้นเดือนเนี่ย
เออต้องระวังนะ
เตือนไว้หน่อย